พี่น้องครับ แปลงนี้ เราต้องการมาระเบิดป่ายาง แล้วแปลงนี้เป็นแปลงที่ตั้งอยู่เหนือเขื่อน แล้วผลกระทบพี่น้องท้ายเขื่อนได้รับผลกระทบนั่นก็คือ เขตนี้ใช้สารเคมีทั้งหมด แล้วก็ปลูกพืชเชิงเดี่ยว และที่สำคัญเขตเนี้ย นะเวลาน้ำหลากเนี่ย มันจะหลากรุนแรงเพราะว่าพื้นที่มันลาดชันมาก เพราะฉะนั้นเรามาทำตรงนี้มันจะเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่จะดักตะกอนที่จะลงเขื่อน ถ้าตะกอนลงเขื่อนไม่มีที่ดักไว้เขื่อนก็จะตื้นเขินมีหนำซ้ำเขตนี้ใช้เคมีรุนแรง เพราะฉะนั้นคนอยู่ท้ายเขื่อนต้องเอาน้ำไปอุปโภคบริโภคทำน้ำประปา ทำยังไงเขาจึงจะ ไม่ให้สารโปมีเคมีปนเปื้อนไปกับน้ำเพราะฉะนั้นเราในฐานะอยู่ที่ บนเขื่อนใช่ไหมครับเราต้องช่วยพี่น้องหลังเขื่อนท้ายเขื่อนถ้าเราเห็นแก่ตัวพี่น้องท้ายเขื่อนก็ได้รับผลกระทบแล้วสุดท้ายก็ส่งผลกระทบกับเราเพราะฉะนั้นโมเดลนี้เป็นโมเดลเล็กๆแต่ว่าสามารถ save ตะกอนที่จะทำให้เขื่อนตื้นเขินและ save สารเคมีไม่ให้ไหลลงเขื่อน นะครับเพราะฉะนั้นเขตบริเวณนี้ ที่เป็น คล้ายๆแต่ก่อนมันป่า เป็นป่าต้นเขื่อนใช่ไหมเป็นป่าธรรมชาติตะกอนที่ไหลลงไปมีแต่เป็นประโยชน์เป็นปุ๋ยเป็นฮิวมัสไหลลงไปแล้วพี่น้องท้ายเขื่อนก็จะได้ใช้น้ำที่มีสารอาหารเยอะแยะไปทำในการเกษตรแต่ณปัจจุบันบริเวณนี้ถูกระบบทุนนิยม ลุกไล่มากแล้วก็สารเคมีปุ๋ยเคมีมาสะสมตรงนี้สุดท้ายคุณภาพชีวิตพี่น้องท้ายเขื่อนก็จะ ทำให้พี่น้องท้ายเขื่อนนี่คุณภาพชีวิตเสื่อมโทรมลงเพราะนั้นพี่น้องต้นเขื่อนต้องเห็นใจพี่น้องท้ายเขื่อน เราจึงมาทำโมเดลเล็กๆณตรงนี้ในการระเบิดสวนยางเพื่อที่จะ ทำยังไงก็ได้ให้น้ำเขื่อนที่สะอาดที่สุด นะครับให้ ดินดี น้ำดีแล้วมันจะเกื้อกูลชีวิตของเราทั้งหมดเพราะนั้นพี่น้องคกชกาฬสินธุ์เป็นกลุ่มเล็กๆแต่อาจคิดจะทำเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของพี่น้องกาฬสินธุ์ที่จะ save เขื่อนลำปาวแล้วพี่แล้วพี่น้องกาฬสินธุ์ก็จะได้รับ สิ่งดีๆจากสภาพสิ่งแวดล้อม นะครับที่จะเกื้อกูล ไปไปตามคอนเซปต์ของงานวันดินโลก ของปีหกหกนั่นก็คือดินดีน้ำสมบูรณ์เกื้อกูลชีวิตชีวิตคนชีวิตสัตว์ชีวิตพืช ล้วนเป็นสิ่งผูกพันกันทั้งหมดวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีที่พี่น้องได้มาจุดเริ่มต้นตรงนี้เพราะฉะนั้น ขอให้พี่น้องทุกคนใส่รหัสคกชกาฬสินธุ์ save เขื่อนลำปาวสามสองหนึ่งคกชกาฬสินธุ์ save เขื่อนลำปาวเย้ โอเคครับขอบคุณพี่น้องมาก